ไปค่ะพี่ๆค่ะ จะเอาของไปฝากพี่สาวอยู่ ซาวน่า เจ้าของซาวน่าไปพี่ๆ เดี๋ยวไปเจอกันอยุพุ่นเนาะค่ะ
ไปค่ะทุกคนค่ะอันนี้พลอยก็จะเอากล้วยไปฝากพี่สาวนะคะ ที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะซาวน่าบุรีรัมย์ค่ะพี่ๆตอนนี้บรรยากาศที่บ้านก็ดีดีค่ะเดี๋ยวเราจะออกไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นข่าวว่าบุรีรัมย์เนี่ยฝนจะตกหนักถึงสิบวันติดต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก่อนจะไปก็มาถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนค่ะ อยากบอกว่าช่วงนี้ลูกค้ายังอยู่นะคะ อีก สองสาม วันลูกค้าก็จะเช็คเอาท์แล้วค่ะ ก็จะได้กลับเข้าบ้านคืนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าขออยู่ต่อก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ยินดีมากๆ เพราะว่ามันก็ได้เงินเนาะเราก็ยังไงก็ยินดีอยู่แล้วค่ะค้าขออยู่ต่อเนี่ยพอดีใจเด้พี่ๆค่ะ มันเป็นเสียงสวรรค์เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยลูกค้าเขาก็อยู่สะอาดอยู่ดีค่ะ แล้วก็รักษาความสะอาดได้ดีมากนะคะ ลูกค้าก็น่ารัก เปิดกิจการ Airbnb มานี่เจอแต่ลูกค้าดีๆ เจอแต่ลูกค้าน่ารักค่ะพี่ๆค่ะ บัดที่นี่พลอยก็เลยอั่นมีความคิดว่า เอ๊ะถ้าลูกค้าอยู่ต่อนี่ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเราก็จะมีรายได้นะคะพลอยก็จะมาอยู่ที่บ้านคุณยายนะคะ บ้านคุณยายก็อยู่สบายค่ะพี่ๆค่ะ เวลาเหงาเวลาอย่างนี้ก็ไปว่ายน้ำอบซาวน่า วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ที่จะพาสามีไปอบซาวน่า แต่ว่าก่อนจะไปนะคะพลอยจะต้องแวะไปซื้อของขวัญให้คุณยายก่อนค่ะ ก็จะเป็นคุณยายสะใภ้นะคะ ก็คือว่าคุณตาของพลอยเนี่ยก็คือเป็นน้องชายยายมีภรรยานะคะ คือภรรยาก็คือเจ้าของวันเกิดวันนี้แหละค่ะ คิดกันอยู่นานว่าเราจะซื้อของขวัญอะไรให้คุณยายดีนะ คิดกันนานสองนาน แล้วก็คิดได้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนบุรีรัมย์เขาชอบให้อะไรเป็นของขวัญ แล้วก็ใส่แล้วเนี่ยไม่ตกเทรนแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนบุรีรัมย์ชอบใส่เสื้อตัวนี้มากๆนะคะ จะไปงานแต่งงานบวชงานศพงานสีดำสีขาวสีอะไร ไปงานไหนในบุรีรัมย์ก็จะเห็นคนใส่เสื้อบุรีรัมย์เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะงงอีกว่าเสื้อบุรีรัมย์อะไรคืออะไร เสื้อบุรีรัมย์ฟุตบอลสโมสรนะคะ ก็คือฟุตบอลสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ ก็คือเสื้อที่สามีพลอยเคยซื้อให้เพื่อนที่มาเยี่ยมนะคะ ก็คือใครที่มาเยี่ยมเนี่ยก็พลอยก็จะซื้อเสื้อบุรีรัมย์ให้ทุกครั้งนะคะ เป็นของฝากเพราะว่าใส่แล้วมันไม่ตกเทรนมันไม่อะไรเราก็ซื้อค่ะพี่ๆค่ะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางไปที่สนามก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปช็อปเสื้อแล้วก็ไปซื้อ เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูเด้อพี่ๆวันนี้เป็นวันหยุดด้วยแล้วที่สำคัญคนในสนามน่าจะเยอะนะคะ เพราะว่าเสื้อบุรีรัมย์นี่พี่ๆค่ะผู้ใดมาบุรีรัมย์นี่ก็ต้องมาหม่องนี่เด้อถ้าบ่มานี่แสดงว่ามาไม่ถึงบุรีรัมย์นะคะ จะต้องซื้อเสื้อกลับไปที่บ้านนะคะ แล้วก็ซื้อไปให้คนที่รู้จักนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มันกลายเป็นธุรกิจไปแล้วพี่ๆคนบุรีรัมย์เนี่ยจะชอบรับหิ้วเสื้อสำหรับคนไหนที่อยู่ไกลๆต่างอำเภอไม่สะดวกมาซื้อในเมืองเนี่ยเขาก็จะฝากคนรับหิ้วค่ะว่าเอาค่าหิ้วเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะให้นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเออเนี่ยค่ะ มันก็กลายเป็นว่า คนเนี่ยบุรีรัมย์ชอบใส่เสื้อเพราะว่ามัน popular มากๆจะเห็นพลอยกับสามีใส่เสื้อกีฬาอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะสามีพลอยจะชอบใส่เสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมากพี่ๆจะเห็นพลอยกับสามีนะคะใส่เสื้อบุรีรัมย์บ่อยๆแล้วก็อยู่ในวิดีโอเนี่ยคือหนึ่งมันใส่สบายสองเนี่ยก็คือว่าจะทำอะไรเนี่ยคือมันกระฉับกระเฉงนะคะพี่ๆค่ะและที่สำคัญเสื้อบุรีรัมย์ใส่ได้ทุกงานงานแต่งงานบวชงานขาวดำโอ้ยพี่ๆค่ะสารพัดสีใสเอาไปค่ะจะจะถึงสนามแล้วนะคะเดี๋ยวพอจะถ่ายบรรยากาศในสนามให้ดูค่ะบรรยากาศในสนามก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะวันนี้คนเยอะแน่นอนเลยเพราะเป็นวันหยุดนะคะบ้านพลอยจากสนามห่างกันไกลไหมไม่ไกลเลยค่ะประมาณหกนาทีเท่านั้นอันจะไปจะมาคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะพี่ๆพลอยก็เลยรู้สึกว่าเออเราโชคดีนะที่เราอยู่ในบริเวณแถวๆนี้เพราะว่าเขาสิเขาเมืองจะกินยังนั่นนู่นนี่มันก็ง่ายพี่ๆค่ะขับรถมาจวดจัดฝ่าบึ้มแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วอ้าวเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าสนามนะคะก็คือเขามันมีจุดขายเสื้ออยู่ตรงนี้จริงๆเขามีอยู่สองจุดนะคะจุดทางด้านหน้าแล้วก็จุดทางด้านหลังบุรีรัมย์คาสเซิลนะคะแต่ว่าพลอยมาทางช็อปใหญ่ดีกว่านะคะวันนี้จะได้สีที่เราต้องการไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าวันนี้จะเป็นของขวัญวันเกิดให้ยายเนาะค่ะเนาะไป
ส่วนใหญ่รถที่มาจอดตรงนี้ก็จะเป็นเขามาซื้อเสื้อบุรีรัมย์ค่ะ มาเบิงเสือบุรีรัมย์มาซื้อของที่ระลึกของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะคนหลายคักพี่ๆค่ะมื้อนี้เป็นวันเสาร์นะจ๊ะเนาะไป
มาข้างในแล้วโอ้โหพี่ๆค่ะอันนี้คือเราไม่ต้องหยิบจากตรงนี้นะไม่ต้องแย่งกันค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปบอกพนักงานอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็บอกเขาว่าเอาไซส์อะไรเอาแบบไหนนะคะพี่ๆเสร็จแล้วก็มาเช็คเงินนะคะป้าดพี่ๆเบิ่งเป็นอย่างเสื้อกีฬาบุรีรัมย์เนี่ยมัน popular จนแบบว่าคนจะต้องมารอซื้อบางคนเนี่ยตัวไหนที่ popular นะคะเขาก็จะมารอตั้งแต่ตีสามตีสี่ในวันของการเปิดขายวันแรกนะคะนี่ค่ะพี่ๆไม่ต้องไปหยิบเอาเสื้อตัวนั้นมาที่แขวนอยู่นะคะพี่ๆให้เขาเนี่ยติ๊กเราได้เลยว่าเราจะเอาสีไหนแบบไหนไซส์ไหนอันนี้พลอยเอาให้คุณยายไซส์ M ค่ะนี่เลยพี่ๆค่ะ popular นี่สีนี้เนี่ย popular มากสีแบบว่ามินิมอลหน่อยนะคะเออนี่ค่ะเขาจะมีฤดูกาลของเขานะคะสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่พี่ๆก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้เลย popular คักพี่ๆค่ะนี่ล่ะอู้เป็นอย่างคนบุรีรัมย์ถึงมักใส่เสื้อบุรีรัมย์แม่นบ่พี่ๆเบิ่งออกเลยเนาะจ้าเนาะนี่พลอยก็ได้มาแล้วไหนๆมาดูกันค่ะบรรยากาศในสนามก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพลอยซื้อเนี่ยราคาตามที่เราซื้ออยู่ช็อปนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าตามป้ายแปดร้อยสี่สิบบาทเพราะว่ามันจะมีคนที่เขาซื้อแล้วไปขายต่อนะคะอย่างเช่นร้านพวกสปอร์ตร้านขายกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะซื้อจากสโมสรแล้วก็ไปขายต่อตามป้ายแปดร้อยสี่สิบแต่ถ้าเราซื้ออยู่ที่นี่นะคะหกร้อยเก้าสิบโอ้ยนี่แหละเอาเสร็จแล้วก็ซื้อเสื้อแล้วก็มาอบซาวน่าค่ะมาที่กิจการมาดามฟินแลนด์นะคะป้าดพี่ๆค่ะใหญ่โตมโหฬาร <laughs> ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าที่พลอยเห็นเวลาเข้ามาที่นี่นะคะก็จะเป็นคนฟินแลนด์สักประมาณ เก้าสิ เก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อันนี้ก็สิมีแต่คนฟินแลนด์เด้อนี่พี่ๆค่ะ อันนี้ก็สิมีอาหารการกินนะคะ ให้พี่ๆนะคะ พี่ๆจะสั่งอะไรก็คือสามารถสั่งได้เลยนะคะ เจ้าของเพิ่นก็น่ารักอยู่แล้วค่ะ พี่อ้อมนะคะ พี่ๆนี่บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ตรงนี้เป็นบาร์นะคะ นี่พี่เอ็นบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพี่ๆค่ะถ่ายมาให้พี่ๆได้รับชมกัน อันนี้จะเป็นข้างนอกค่ะ คือส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเขาก็จะมาอบซาวน่านะคะ พี่ๆ อันนี้คือพลอยมาเนี่ยหลังจากที่พลอยไปซื้อเสื้อบุรีรัมย์แล้ว พอไปซื้อเสื้อบุรีรัมย์เสร็จแล้วก็อ่ะมาแวะมาซาวน่านิดนึงบัดทีนี้เพื่อนสามีก็มาตามเด้บัดนี้เอ้าเพื่อนสามีมาต่อตามค่ะพี่ๆมาจากในเมืองมาถึงที่นี่เนาะค่ะเนาะอู้บรรยากาศบรรยากาศเลิศมากวันนี้เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะ เสร็จแล้วตอนเย็นเรามีแผนที่จะไปวันเกิดคุณยายค่ะอ่ามาฮอดแล้วเด้บัดนี้เออมีฮอดคนร้องคาราโอเกะฟังได้แบบนี้เลิศแมนแตนเลยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศบ้านของคุณยายนะแต่ว่าพลอยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดเนาะจ้ะเนาะอืมอ่าเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อนะคะบุรีรัมย์ให้เป็นของขวัญให้คุณยายนะคะ พี่ๆค่ะนี่เดี๋ยวพลอยขึ้นให้ชมค่ะ อันนี้เป็นของขวัญที่สามีพลอยซื้อให้คุณยายนะคะ พี่ๆซื้อให้เป็นของขวัญ เพราะว่าคนบุรีรัมย์ชอบใส่เสื้อกีฬา คือถ้าเป็นของขวัญวันเกิดนี่คือซื้อให้แบบนี้ตลอดค่ะพี่ๆอ่านี่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศที่พลอยเก็บมาฝากทุกคนเด้อบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกันพาเพื่อนสามีมาร่วมปาร์ตี้วันเกิดด้วยค่ะ ก็คือกลัวเพื่อนสามีเหงาให้แกมาสนุกเฮฮาปาร์ตี้นะคะ อ่านี่ก่อนสิไปเบิ่งเพื่อนสามีเต้นมาดูก่อนนะคะ รูปภาพที่พลอยเก็บมาฝากทุกคนนี่พี่ๆค่ะป๊าดพ่อใหญ่เออ เจ้าคือเต้นละอัน <laughs> เท้าไฟมากค่ะพี่ๆค่ะมื้อนี้ก็นี่แหละเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนประมาณนี้เด้อถ้าทุกคนมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็พลอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเด้อค่ะ คุณพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆจ้า